ขอต้อนรับสู่ สันติในเสียง พื้นที่ของความสงบที่เราจะหยุดเพื่อฟังเสียงแห่งธรรม คำสอนวันนี้ สพฺพปาปสส อกรณัง กุสลสสูปสมปทา การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม พระพุทธเจ้าทรงสอนสั้นๆ แต่ลึกซึ้งว่า การใช้ชีวิตให้ดีนั้น ไม่จำเป็นต้องซับซ้อน เพียงแค่เราหยุดทำชั่ว ตั้งใจทำดี และรักษาใจให้บริสุทธิ์ นี่คือทางสายกลางที่จะนำเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง จงเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน เพราะความดีไม่ต้องรอเวลา แต่เริ่มได้เดี๋ยวนี้กับใจของเราเอง ขอให้ทุกใจเจอทางแห่งสันติ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคำสอนดีๆ จากสันติในเสียง ธรรมะไม่ยาว แต่เปลี่ยนชีวิตได้ สาธุครับ